อยากโชคดีมีโชคลาภ เปิดห้าความเชื่อ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนโชคดีมีโชคลาภ ต้องลองทำดู โชคลาภคือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิดมาก่อน แต่โชคลาภที่ได้มานั้น ใช่ว่าจะได้มาโดยไม่มีเหตุปัจจัย หรือไม่เคยทำสิ่งใดไว้จะเกิดโชคลาภนั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกอย่างเกิดแต่เหตุ ความมีโชคลาภก็เช่นเดียวกันมักจะเกิดจากหลายปัจจัยที่ทำไว้แต่หนไหนก็ไม่อาจทราบได้ แต่กลับมาให้ผลในปัจจุบัน ทำให้คนคนนั้นถูกมองว่าเป็นคนมีโชค สำหรับความเชื่อที่เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงานต่างๆ มีอยู่หลายประการด้วยกัน ในที่นี้จะขอกล่าวถึงความเชื่อเกี่ยวกับการปฏิบัติเพื่อให้เกิดผลด้านโชคลาภมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง พร้อมให้ทานอยู่เสมอ การให้ทานเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่จะช่วยเสริมในเรื่องการเงิน สำหรับคนที่ประสบปัญหาด้านการเงิน ปรารถนามีโชคลาภด้านการเงิน หรืออยากเกิดความคล่องตัวด้านการเงิน เพราะหากเราสร้างเหตุโดยเป็นผู้ให้อยู่เสมอ เอื้อเฟื้อผู้อื่นอยู่เสมอ ผลของการกระทำหรือผลแห่งกรรมก็จะปรากฏให้เราเป็นผู้ได้รับในสิ่งนั้น คือไม่ขัดสนจนยาก เป็นผู้มากด้วยทรัพย์ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอ แม้นว่าจะไม่ร่ำรวยถึงขั้นเป็นเศรษฐี แต่ก็ไม่อดอยาก บางรายอาจมีโชคลาภเป็นระยะระยะ วิธีทำบุญให้มีโชคลาภนั้น สามารถทำบุญให้ทานได้ทุกประเภท โดยเฉพาะการให้ทานด้วยเหตุเฉพาะหน้าโดยไม่มีการเตรียมตัวมาก่อน เช่น เห็นขบวนผ้าป่า ขบวนกฐิน ผ่านหน้าบ้าน ก็นึกอยากทำบุญทันที โดยไม่มีรอ ไม่ต้องคิดมาก เพราะจิตมีความพร้อมให้ทานอยู่เสมอนั่นเอง ส่วนการทำบุญที่มีความเชื่อว่าจะทำให้เกิดโชคลาภอีกประการหนึ่ง ได้แก่ การทำบุญสลากพัด โดยในปีจะมีเพียงครั้งเดียว เป็นการถวายสลากพัดหรือบางแห่งเรียกว่าบุญเดือนสิบ บุญข้าวสาก เป็นการถวายเครื่องไทยทานแก่พระสงฆ์ และถือเป็นหนึ่งในการถวายทานในลักษณะของสังฆทานอีกด้วย มีประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล อานิสงส์ของการถวายสลากภัตที่เด่นชัดคือ ผู้ถวายสลากภัตจะเป็นผู้มีอยู่มีกิน ไม่อดอยาก มีฐานะที่ดีขึ้น เป็นผู้มีโชคอยู่เสมอ ต่อมาคือการทำบุญโลงศพ อีกนัยหนึ่งของอานิสงส์การทำบุญบริจาคโลงศพ เป็นการคลายความทุกข์ให้กับญาติของผู้ตาย เนื่องจากบางครอบครัวอาจมีปัญหาเรื่องเงินทอง หรือเดือดเนื้อร้อนใจจากการจัดงานศพ การทำบุญบริจาคโลงศพ ก็จะทำให้ญาติของผู้เสียชีวิตคลายความทุกข์ใจไปได้ และจะเกิดอานิสงส์กับผู้ให้ คือได้คลายความทุกข์ใจต่างๆ โดยเฉพาะการคลี่คลายปัญหาด้านการเงิน ข้อแนะนำสำหรับการให้ทานนั้นควรให้ทานโดยไม่ต้องหวังผล เพราะการให้ทานคือการสละออก หากหวังผลในการให้ทานจะได้อานิสงส์น้อย และควรมีจิตที่พร้อมเป็นผู้ให้อยู่เสมอ มีเจตนาที่ดี มีจิตเป็นกุศลในการให้ ก่อนให้ ระหว่างให้ และหลังให้ ต้องมีใจยินดี ไม่รู้สึกเสียดาย ขณะเดียวกัน สิ่งของหรือปัจจัยที่ให้ไป ควรมาจากความบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครมา หรือทำให้ใครต้องเดือดร้อน สอง รักษาศีล การรักษาศีลคือ การละเว้นจากการทำชั่ว เพียงแต่ไม่ทำผิดศีล ก็ทำให้เกิดบุญกุศล หนุนนำในเรื่องเงินทองได้ โดยเฉพาะการรักษาศีลข้อที่สอง ที่ว่าด้วยการละเว้นจากการลักขโมย หรือละเว้นจากการเอาของที่ผู้อื่นไม่ได้ให้มาเป็นของตน เพราะการทำผิดในศีลข้อนี้ ผลแห่งกรรมที่ตามมา คือการขัดสนเรื่องเงินทอง ถูกลักทรัพย์บ่อยๆ เงินทองไม่เหลือใช้ มีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์อยู่เสมอ หรือคนที่ชอบคดโกงผู้อื่น ก็ทำให้ตนเองต้องถูกโกงเช่นกัน สาม เครื่องรางหรือของมงคลที่ให้ผลด้านโชคลาภ เพราะความเชื่อว่าเครื่องรางหรือของมงคลต่างๆนั้น มีพลังอำนาจที่จะดึงดูดโชคลาภมาให้กับผู้ครอบครอง ซึ่งมีอยู่หลากหลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคล พระศิวลี พระสังกัจจาย พญาเต่าเรือน เป็นต้น หรือว่าจะเป็นความเชื่อของจีน เช่น ฮกลกซิ่ว เหรียญจีนโบราณ คางคกสามขา คาบเหรียญ หากใครที่ชื่นชอบประเภทหินโชคลาภ ก็หามาพกติดตัวได้ สี่ สวดบริกรรมคาถาที่ให้ผลด้านโชคลาภ เพราะมีความเชื่อว่าอานุภาพของพระคาถาต่างๆที่ผู้สวดเชื่อมั่นศรัทธาจะส่งผลสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จดังใจปรารถนาได้ คาถาที่ให้ผลด้านลาภสักการะ โชคลาภ โภคทรัพย์ เงินทอง ที่ใช้กันโดยทั่วไป เช่น คาถาพระศิวลี คาถาอิติปิโสหูช้าง โภคทรัพย์ คาถาเงินล้าน คาถาพญาเต่าเรือน และคาถาอื่นๆ ที่เป็นของพระเกจิอาจารย์หลายท่าน ก็สามารถสวดได้ แต่การสวดที่จะให้ผลก็คือต้องมีจิตศรัทธา มีสมาธิตั้งมั่น อีกทั้งยังต้องประกอบด้วยการทำทานอยู่เป็นประจำอีกด้วย ห้า กระเป๋าเงินอย่าให้รก และควรมีเงินติดไว้บ้าง เพราะมีความเชื่อว่าหากเราจัดระเบียบกระเป๋าเงินได้ดี การดึงดูดโชคลาภเข้ามาได้ง่าย สลิปต่างๆที่ไม่ใช้ก็ให้ทิ้งไป อย่าเก็บไว้ให้รกกระเป๋า บัตรต่างๆ ควรจัดให้เป็นระเบียบและหาง่าย ที่สำคัญก็คือ ควรมีเงินติดกระเป๋าไว้บ้าง อย่าใช้จนหมดเกลี้ยงกระเป๋า อย่างไรก็ตาม การจะรอโชคลาภจากเรื่องเงินเงินทองทองนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ควรหวังมากเกินไป ฉะนั้น การสั่งสมบุญกุศล การทำความดี ไปพร้อมๆกับการทำมาหากินที่สุจริต ขยันหมั่นเพียร รู้จักเก็บออมเงิน ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ก็จะทำให้เกิดความโชคดีในตนเอง นั่นเป็นเพราะผลจากการกระทำ และจะทำให้คุณกลายเป็นคนมีโชคลาภในที่สุด แม้จะต้องใช้ระยะเวลาจะสั้นหรือยาวไม่เท่ากันก็ตาม